อี เอาละแม่เกมแบบนี้เนี่ยหลายปีแล้วนะเห็นเขาเล่นกันแต่วันนี้ผมเปิดใจมาเล่นผมรู้สึกดีใจที่พี่เล่นมาเล่นเกมนี้ <laughs> เฮ้ย ดีใจขนาดนั้นหรอ Freddy Fazbear Pizza ครอบครัวพิซซ่า พิซซ่าเรียนะฮะมองหาความปลอดภัยมาเข้าเกมแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจรับ jump scare ทันทีเฮ้ย ได้อยู่เกมไม่แรกครับผม <laughs> อยู่กันครบหน้าครบตา work ช่างมันไม่ต้องฟังมันบ่นนะฮะคือแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกครับเที่ยงคืนเนาะเป็นเวลาปกติมากนะฮะแต่ถ้ามันมีเนี่ยก็มึงแปลกแล้วนะถ้ามึงมาคืนแรกแบบเวลาเนี้ย คือแปลกสุดๆแล้ว จำนั้นกดตรงนี้ได้ อุ้ยตีหนึ่งแล้วฮึบมียัง เอ้ยยังไม่มีครับทุกคน เช็คซ้าย ว่ามายังเช็คขวา ยังไม่มา เช็คซ้าย เช็คขวา นี่เป็นพัดลมนะครับสำหรับเป่าครับถ้าเกิดว่าเราร้อนแล้วก็ต้องมีพัดลมเป่านะฮะ เพราะว่าในห้องนี้มันค่อนข้างที่จะอากาศไม่ค่อยจะดีนะฮะผมนะเช็คก่อนเลย เช็คดิอุ้ย ว้ายสวัสดีครับ <laughs> มีการขยับเขยื้อนแล้ว โอ้ย พี่แกเดินแล้วว่ะ ถ้ากดบ่อยๆเป็นไรวะไม่กล้ากดบ่อยดิอันนี้กดได้ปะ ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ขยับยังไม่ขยับอันนี้เสียงพัดลมเข้าไมค์ไหมถ้าบอกทำเข้าก็บอกเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเดินใครเดินใครเดินเฮ้ยเสียงโอ้ดีครับ โอ้ยตากดดังได้ไหมกดไม่ได้โอเคยินการขยับนะฮะ คือผมได้ยินเสียง <laughs> ใครใส่หูฟังนี้ได้ยินแน่นอนนะฮะแต่ผมไม่ได้ใส่หูฟังผมใส่ลำโพงเฮ้ยเปลืองแบตเราจะฝึกการ save พลังงานก่อนนะฮะเราจะฝึกการ save พลังงานกันก่อน เฮ้ยอุ้ยหาย ว้าวพี่แกเริ่มมาเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่มาหรอกมั้งใช่ไหมโอเคพี่แกจะแบบว่ามาแป๊บๆอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนเรื่อง security safe mode เดี๋ยวผมโคตรเก่งเลย เรื่องการเอาตัวรอดผมโคตรเก่ง ผมให้ตัวเองแบบโนหนึ่งเลย โนหนึ่งอุ้ย มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ แหมอยากเล่นด้วยกันนะดีอันนี้พอดีไม่อยากเล่นด้วยครับนะ ถ้ามีเสียงอะไรปิ่นไปเราจะเช็คอุ้ยเสียงหาย โอเค แกไปแล้วว่ะ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่แกเดินไปไหนวะ เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรมึงจะมาบอกวะ ผมเก่งแล้วเรื่องการเอาตัวรอดนี่ผมโนหนึ่งมากใช่ไหมหมีหมูเด้ง สรุปเป็นหมูเด้งแล้วปะเนี่ยปลอดภัยฮะถ้าในเมื่อที่มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเราก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลย คืนแรกผมว่าผ่านแบบชุยๆ เฮ้ยมีเสียงเดิน มีเสียงเดินอีกแล้วใครเดินกันแน่ กูว่าห้องนี้แหละแต่ยังไม่มาตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าดูก่อนว่าพี่เป็ดกับพี่หมีอยู่ไหน หุ้ยโอ้มีการเคลื่อนย้ายแบบสามมิติ อย่าย้ายมาตรงนี้แล้วนะฮะใกล้ๆเราเลย ปิดประตูไว้เลยละกันนะฮะปิดไว้เลย ปิดไว้เลยมันจะ6 โมงเช้าแล้วปิดไปเลย ใช่ไหมหมี หมูเด้งหมูเด้งเวอร์ชันเฟรดดี้ หมูเด้ง โอเค คือเล่นผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะฮะสบายๆคืนสองเนี่ยดิ คืนที่สองก็ยังสบายสบายสำหรับผมนะแต่ไม่รู้ต้องลองดูมาเตรียมตัวเลย ฟังเสียงเท้า ไม่ฟังมึงพูดหรอกกูฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาเฮ้ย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 อะไรวะอะไรอะ มันคืออะไร มีเสียงเดินปะ ได้ยินแว่วๆปึ๊บวังเมื่อกี้เลย ยังอ๋อยัง ต้องดูสองห้องนี้ สองนี่ประมาทไม่ได้เลย เราอย่าประมาทเลยฮะทุกคน หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้ง ไม่จะกดหรอกผมวะเนี่ยผมกดจมูกมันบ่อยอะ เฮ้ย อู้เดินแบบแสดงว่าตัวนี้มันเดินแบบไร้เสียงไม่มีเสียงเดินเลย เดินแบบไม่มีเสียงเลยใช่ไหมเอ๊บ โอเค ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ฟัง มากก็ดู โหเป็นสิ่งที่สำคัญฮะในการฟังเสียงพวกมันเดินโหเงียบมากว่าตี 3นี่แหละ มีประเด็นมากกว่านี้อีก ใช่ไหม ไอ้เป็ดมันเดินเงียบๆไว้ทุกคน แต่ว่าชิก้านี่ชิก้า บอนนี่เนี่ย เฮ้ยมันขยับอีกปะเนี่ย อ๋อไม่ เฮ้ยบอนนี่ขยับปะ เอ้าบอนนี่ขยับไปไหนวะ เฮ้ยตรงนี้วะโอ๊ย อุ้ย อุ้ยมันโกรธผมมันโกรธผมแล้วมันมา มึง โหย ไหวมากเลย โอเคปลอดภัย เฮ้ยมันขยับแล้วไปเลย เอ้าไม่ใช่เหรอ โอ้ยมันไปไหนวะ โอ้โหอ๋อมีการขยับกลับไปตั้งหลักอ๋อไปตั้งหลัก โอเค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  บอนนี่จะ ฮะเดี๋ยว เช็ค ยังไม่มา เบบี้ บ่มีอีหยังมาพังทลาย ไม่วะ ใจเย็นทุกคนดูฟ็อกซี่พอดูฟ็อกซี่พอดูฟ็อกซี่ตัวเดียวพอ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องขึ้นตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังไม่ เฮ้ยมึงมาเนี่ยเฮ้ยโอ้ยกูว่าแล้วเสียงเดินแบบนี้งงมากเลยทำไมแจ้งเตือนไม่ขึ้นอ่ะ YouTube มันโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยตัวไหนอ่ะ กูเปลี่ยนข้างขวาเปลี่ยนซ้ายไปอยู่เปลี่ยนซ้ายไปอยู่ โอเคไปแล้วไปแล้ว เสียงเดิน ฟังเสียงเดิน พี่ปิดไม่ดำดำดำเลยอ่ะ ว้าว กูจะเตรียมง้างหมัดแล้ว อย่าเพิ่งวิ่งมานะพี่ อุ๊ย ยัง Oh no Oh no แหว กูว่างแล้ว อุ๊ย หายไปไหนอ่ะ อุ๊ยหายไปไหนปิดไปก่อนเลยปิดไปก่อน <laughs> แบตจะหมดแล้ว อ้าว แบตจะหมดแล้วติง นั่งดู jump scare กันดีกว่า โดย ไม่ปิดละกัน <laughs> ไฟจะหมดแล้วโอเคเราจะดูฝั่งขวาปิดฝั่งซ้ายไว้แล้วดูฝั่งขวาโอเค เฮ้ยแบตจะหมดแล้ว โอ้โห ก็ปิดดีกว่าวะแม่งดูโอ้ คืนที่3โอ้โห อุ้ยคืนนี้มันออกแล้วแหละใช่ไหม ฟังเสียง มากกว่าดู อ่ะฟังมันบ่นก่อนมันจะบ่นอะไร อุ้ย พี่เป็ดหาย ตัวแรกเลย มึงรับสายดิมึงรับตรงไหนวะ
Hello, hello.
เอาสิครับ
Hey, you're doing great.
ยินดีด้วยนะ
People don't last this long. The other things by that.
เฮ้ยพี่เป็ดมึงรีบไปไหนมึงกลัวไม่ได้กินกูหรือไงนี้
I'm not
เฮ้ยพี่ตาขยับแล้วฟังมากกว่าดูเนี่ย พี่เป็ดหายแบบเงียบๆอุ๊ย มันจะจบในวันเดียวหรือไม่ ก็ต้องมาดูกัน เช็ค ไม่ต้องดูแล้วที่อื่นหรอก ดูแค่ไหนก็พอแล้ว เออดีแล้วมึงมาตัวเดียวพอแล้วไอ้เหี้ยต้องมาเพิ่มนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ไม่ใช่มึงเหรอ ปิดแล้วเช็คซ้าย ปิดแล้วเช็คซ้าย มึงไม่มาหวะ อ้าวมึงเดินอยู่ตัวเดียวนี่นะดีแล้วดีแล้วไม่ต้องมีตัวอื่น อะ แอบอะหรอเราอะ แอบหรอ หรือว่าฝั่งเขาซ้ายวะ ไม่มีหรอกนะไม่มี มึงจะเข้าก็รีบเข้ามามึงรออะไรอยู่ โอ้ย มาดิ มา <laughs> ไม่มาป่ะ ว้าวดีครับปิดแล้วดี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  มึงมาที่นี่แหละ เฮ้ยแม่งมาแป๊บไปเลยว่ะงอนเหรอออเดอร์ส่งไม่ถึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย Holy shit Oh my god ชิบหายแล้วเฟรดดี้ก็ออกมาด้วย มึงละมึงเอ้ย เอาแล้วกล้องกูต้องได้ใช้แล้วแหละตอนนี้กูต้องได้ใช้กล้องแล้ว กูยังไม่โดน jump scare เลย เฟรดดี้มึงไปอยู่ไหนวะ เฟรดดี้มึงไปอยู่ไหนอะ อุ้ยมาแล้ว ไม่เห็นเฟรดดี้เลย ซ้ายเฮ้ย ปิดไปก่อน <laughs> เพื่อความ safety ของผม ผมว่ามาแล้วแหละใช่ไหม มึงจะโวยวายอะไรมึงจะโลก ตอนนี้ไม่มี หรือเปล่าวะ เฮ้ย กูได้ยินเสียง เพลง บรรเลงและท่อง มึงรีบตี 5ได้ยัง ผมได้ยินเสียง เพลงเฟรดดี้ มา อ๋อ ยังไม่ใช่มึงเหรอเนี่ยโอ้ยเนาะ อุ้ยเฟรดดี้อยู่นั่นไง ผมว่าเราต้องเปิดแล้วว่ะฝั่งเนี้ย ชิบหายแล้วไง มึงก็ออกมาแล้วเนาะ โอเค ชิบหายแล้วไง ไฟหมด Holy shit โอ้โหย โอ้ ขอบคุณช้าเลยครับผม คือผมจะเก่งเกินไปมุ้ย ฮะ คืนที่สี่ที่กูบรรลัยแน่ๆเลยมึงน่าจะมากันไม่ยั้งอ่ะ พา มาเปิดมาเช็คกล้องสองกล้องนี้พอ ฟังเสียงมากกว่าดู ฟรีพลังงานมันจะมาให้เร็วกว่านี้นะไอ้นุ่มเนี่ยโอ้โหตายโมช้าไปหน่อยนะ รับสายดิ
Oh, hello.
เอาสิครับโอเค
Hey. Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen.
ตอนนี้วันที่4แล้วนะครับ ผม
I may not be around to send you a message tomorrow.
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เฟรดดี้มาแล้วว่ะ เช็คซ้าย เฮ้ย ยัง เฮ้ย โอ้ปิดเลยปิดปิดปิด โอเคโอเคโอเค เปิดตรงนี้ก่อน กูโคตรแบบ กูโคตรเก่งอ่ะโอ้มึงก็ดันมาต่อด้วย เฮ้ยผมจะเก่งผมจะผ่านให้ได้ว่ะ แต่มันเพิ่งตี 4ไม่ไปอีก เราดูแค่ห้องนี้พอ ไปยัง ไปแล้วแหละมั้งโอ้มึงจะอยู่ตำ ส้นอะไรฮะ เปลี่ยนแม่งก็ไม่มา หรือผมจะผ่านจริงๆเหรอ โอเค เล่นแบบโปรลีกไง เล่นแบบโปรลีก ปาฏิหาริย์มันมีอยู่จริง กูปิดไว้เลยไปมึงต้องเข้ามาหรอก ดูฝั่งซ้ายนะทีนี้6 โมงเช้าเถอะมิเอ้ย โอ้ยมันไปแล้วใช่ปะ ดูก่อนใช่เปล่า เออไปจริงว่ะ กูพร้อมปิดแล้ว ปิดเลยปิดหมดปิดหมดโอเคว่าแล้วมาจริงด้วย โอ้ยโอเคเป็นไปตามเฮ้ย นี่ผมจะเล่นจบจริงปะเนี่ย โหแม่ง โอ้แชทไม่แชทเพิ่งเห็นนะเนี่ย รอดูกล้องนี่อ๋อไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดอย่างเดียวชิก้าต้องเอาออเดอร์ไปอ๋ออันนี้ผมอ่านมาด้วยว่า ผมยังไม่โดน jump scare เลย เล่นตามสูตรดูแค่กล้องใกล้ๆโอ้ยไฟรถไวแล้วเนี่ย เราจะดูแค่ห้อง ใกล้เคียง นี่อย่างห้องพวกเนี้ย ดูแค่ห้องใกล้เคียงพอเปิดกล้องนี้ไว้ ที่ถ้าผมผ่านคือแบบผมโคตรเก่งอ่ะ ว้าย กูว่าแล้วไง กูยังไม่ทันเตรียมตัวมาแล้ว <laughs> มาไวซะด้วย ปิดไว้ก่อน ไอ้ฟอกไอ้ ปิดไปเลยกูรู้ว่าต้องมาแน่ๆใช่เลยเขาไม่มาว่ะเฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆป่ะ ปิดอยู่ใกล้แล้วว่ะปิดเลยป่ะ อ่ะปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วแบตกู ผมว่ามันอยู่ด้วยกันแหละนะอะ เรียบร้อยวันนี้แตกแน่ๆอ่ะปิดทิ้งไปเลย แต่อาจจะยื้อแบตได้นิดนึงอยู่ มันต้องปิดแล้วแหละ <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่ไปไหนเลย เปิดไว้ อ่ะ ไปรอแล้ว รอรับความตายแล้วมา เมื่อไหร่กูจะ6 โมงเช้าแม่งเพิ่งตี 5เองอ่ะ โอ้โหแล้วมึงรีบหลอกกูซะด้วย ไม่เห็นแล้วหลบตาแล้ว โอ้ดวงไม่ดีแล้วมัน 15% แล้วไป กูยอมรับความตายแล้วมามึงเข้ามาเฟรดดี้มา กูรู้แล้วอ่ะกูคำนวณไฟไว้แล้วมันไม่ถึงอยู่แล้วแหละ <laughs> มันไม่ถึงอยู่แล้วแหละมา อย่าเข้ามาก็เข้ามาเลย พร้อมแล้ว เปิดไฟไล่ไปนะ เปิดไฟไล่ ปิดตรงนี้ไหม แบตหมดแล้วแหละ โดนแล้ว ถ้ากูเปิดกล้อง ไปมึงเข้ามาด้วยกัน ไปหมดแล้ว แล้วเฟรดดี้มันมาทำไมวะ โอ้เป็ดมา มีโอ้ บอนนี่ก็มา โอ้โหแบตหมด โอ้โหแบตหมดโอ้ยเดี๋ยวนะ แบตหมดอย่างไวอ่ะ กดปุ่ม กดปุ่ม มาบีบยื้อไว้บีบยื้อไว้ และหลังจากคลิปนี้นี่ครับผมก็เกิดปัญหากับระหว่าง stream ครับก็คือเสียงไม่ตรงเสียงไม่มีแล้วก็ภาพสะดุดภาพเร่ง ไปเองนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับก็คือภาคหนึ่งผมเล่นจบเลยนะครับทั้งหมด5คืนนะครับนี่เป็นคืนที่5คืนสุดท้ายครับที่ผมเล่นผ่านนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเป็นหลักฐานพยานไว้เลยว่าผมเล่นผ่านจริงๆนะครับผมนะ ทั้งหมดของเกม Five Nights at Freddy's ภาคแรกนะครับผมนะเดี๋ยวภาคต่อมาเดี๋ยวมีลงอีกแน่นอนนะครับผมก็เวลาดูคลิปกันได้เลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่คือสุดท้ายนี่ภาพไม่ตรงเสียงไม่ตรงนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาไม่สามารถเอาคลิปมาให้ดูได้ทั้งหมดนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมไปเจอกันนะครับผม